เมนูเต้าหู้สุดท้ายแล้วครับเป็นสลัดเต้าหู้และสาหร่ายวากาเมะกับน้ำสลัดงาขาวนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับท่านผู้ชมเราใช้เต้าหู้อ่อน วิธีการทำก็คือวางเอียงๆครับน้ำมันจะค่อยๆไหลออกมาเราทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงแต่เดี๋ยวเรามาทำน้ำสลัดกันก่อนแล้วกันนะครับส่วนประกอบก็จะมีงาขาวนะครับทั้งหมดสองช้อนโต๊ะคั่วให้แบบสุกดีเลยนะครับให้หอมๆงาของญี่ปุ่นกับงาของไทยเนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะถ้าเบื่องาของญี่ปุ่นเม็ดเขาสวยกว่าเม็ดเขาใหญ่กว่างาบ้านเรามาเม็ดเล็กๆที่เหลือนะครับสาหร่ายวากาเมะสาหร่ายวากาเมะนี่ดีนะครับทานได้ทั้งแห้งแล้วก็สดนะครับแต่อันเนี้ยเป็นแบบแห้งมาแล้วนะครับเราใช้ไม่ต้องเยอะแช่น้ำสักประมาณห้านาทีเดี๋ยวมันจะพองตัวครับเขาเป็นสาหร่ายที่ใส่กับมิโซะซุปหรืออะไรนะครับที่เขาใส่กับซุปเพราะอะไรเพราะว่าประโยชน์เกลือแร่แร่ธาตุวิตามินมันเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซเดียมเหล็กโพแทสเซียมแคลเซียมซึ่งแร่ธาตุเหล่านี้ช่วยในการบำรุงผิวพรรณทำให้ผิวพรรณของเราดูอ่อนเยาว์เต่งตึงอยู่เสมอโดยรวมแล้วเรามีสุขภาพที่ดีครับอันนี้ผมมีเป็นครกของญี่ปุ่นเขาเรียกว่าซูริบาชินะครับท่านผู้ชมสังเกตว่ามันจะมีร่องๆมันเอาไว้ใช้บดงานะฮะถ้าเกิดไม่มีเราก็ใช้ครกธรรมดาได้นะครับส่วนสลัดใช่ไหมครับก็ต้องมีผักผักอันนี้ท่านผู้ชมเลือกตามใจชอบเลยครับผักอะไรก็ได้เอาละท่านผู้ชมเห็นไหมฮะสีงาจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะครับนอกจากงาเรามีสัดส่วนของน้ำตาลนะครับผมใช้ทั้งหมดช้อนโต๊ะครึ่งนะครับด้านหัวของเขาจะมีที่เปิดซึ่งเรา control ได้นะครับแล้วผมก็เอามาบดนะครับเราจะไม่ได้ตำตำตำอย่างนี้นะครับแต่เราจะบดลักษณะนี้นะครับไม้ที่ผมใช้เนี่ยท่านผู้ชมมันเป็นเหมือนพริกไทยพันธุ์หนึ่งนะครับเขาเรียกว่าซันโชพอเราเอามากรายอย่างนี้ใช่ไหมครับมาตำอย่างเงี้ยไอ้ส่วนความหอมของของตัวไม้มันก็จะลงไปอยู่ในงาด้วยนะครับการันตีเลยนะครับว่าถ้าเกิดทำแบบนี้อร่อยแน่นอนถ้าเกิดท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ในบ้านผมตอนนี้ในครัวของผมนะครับจะรู้เลยว่ากลิ่นของงาหอมมากๆนะครับตอนนี้เราก็มีความมันแล้วเราก็มีความหวานแล้วนะครับต่อมาเนี่ยเราก็จะมีความเค็มนะครับผมก็ใช้ซอสถั่วเหลืองนะครับปกติแล้วซอสถั่วเหลืองเขาจะมีสองสีสีธรรมดาแล้วก็สีอ่อนนะครับใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูหมักจากข้าวหอมมะลินะครับทำให้รสชาติของอาหารเนี่ยมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติดีเพราะว่าที่สำคัญเมื่อเรานำไปทำอาหารยังทำให้เรามีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับผมใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะครับ ในขั้นตอนตอนนี้นะครับเราก็ใช้ช้อนหรือใช้อะไรก็ได้นะครับเกลี่ยๆนะครับแล้วก็ผสมครับ อันนี้จะเป็นสลัดน้ำซอสงานะครับแต่ผมใส่มิโซะขาวนะครับลงไปสองช้อนโต๊ะคนให้เท่ากัน ต่อมานะฮะ เราก็จะทำให้เขาเป็นน้ำสลัดโดยใช้น้ำมันรำข้าวนะครับเพราะน้ำมันรำข้าวเนี่ยไม่มีกลิ่นใช้ทำสลัดได้ด้วยนะครับประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับที่เหลือก็เป็นผักๆทั้งหลายนะครับเลือกผักที่เราเองชอบแล้วกันนะครับก็ผักกาดแก้วนะครับใส่ลงไปผักหลายๆฟอร์มหลายๆใบนะครับอ่านะครับแล้วผมก็อาจจะเอาน้ำสลัด ไม่ต้องเยอะนะครับเนี่ยลงไปนิดนึงเขาเบาๆนะฮะ เอาละทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วครับผมใช้มิซูน่าเอาลองไว้ด้านนี้ละกัน ใส่เจ้าผักสลัดของเราลงไป แล้วก็เต้าหู้นะครับที่เมื่อกี้ผมพักไว้นะครับนี่เราใช้แค่ครึ่งก้อนก็พอแล้วครับท่านผู้ชมครับ มันจะค่อนข้างบอบบางนะครับเราจะต้องเบาๆมือเขานิดนึงอาจจะหั่นเป็นครึ่ง อ่า นั่นแหละ เดรสซิ่งของเราเพิ่มลงไปได้นะครับ แล้วก็ลืมไม่ได้เลยนะครับที่เมื่อกี้เราแช่น้ำไว้อันนี้นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับใส่ไปแค่นิดเดียวเนี่ยพองฟูซะขนาดนี้นะครับใบเขาค่อนข้างจะใหญ่นะครับท่านผู้ชมจะหั่นเล็กน้อยก็ได้นะครับอ่าตกแต่งให้สวยงามนะครับอยู่ด้านบนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่งางาคั่วอีกนิดนึงก็ได้นะครับโรยเมื่อกี้ที่ผมบอกคุณผู้ชมไว้เนี่ยเห็นไหมแต่งหน้าตาอีกเล็กน้อยนะฮะ เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับอีกเมนูหนึ่งนะครับสลัดเต้าหู้และสาหร่ายวากาเมะกับน้ำสลัดงาขาวมิโซะครับก็เป็นเมนูเต้าหู้ดีๆเพื่อสุขภาพที่ผมนำมาฝากกันนะครับ